มาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Ninja Alpha กันวันนี้ก็จะมาอัปเดตตู้กาชา UR ตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ครับตัวใหม่นี่ไมโตไกนะฮะUR ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวเดิมนี่2ตัวก็ คูณ40เท่านะครับสำหรับใครที่ เติมเงินช่วงนี้นะครับก็ตัวเกมปรับเป็น40เท่านะขั้นต่ำ100ได้ 4,000 นะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายมันจะมีโบนัสด้วยนะครับถ้าเกิดเติมเยอะก็ได้เยอะอะไรเงี้ยครับเคยทำคลิปเติมเงินให้ดูแล้วนะครับก็ไปดูในคลิปที่ เขียนคลิปว่าเติม 1,000 ครับลองไปดูคลิปนั้นได้ว่าเติมแล้วได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารต่างๆนะครับผ่านแฟนเพจของ Ninja Alpha ด้วยนะครับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ ซาสึเกะรับได้จากกล่องสุ่ม rate up ฮะ มี2ตัวเหรออ้าวโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นนี่เลยตำนานมาเยือน นี่เป็นไมโตะไกนะครับประตูมรณะนะฮะตัวนี้เป็น UR เดี๋ยวเรามาสุ่มกันวิธีการเล่นจริงๆไม่ได้ยากครับ ก็มันสุ่มการันตีอยู่50ครั้งเองนะครับ10รอบ5ครั้งอ่ะง่ายๆเลยคุณก็ได้ตัวไมโตะไกไปง่ายๆนะครับก็ทุกคนมีโอกาสได้หมดแหละแต่ว่าคุณจะต้องมีตั๋วดาวสีฟ้านะครับซึ่งตั๋วดาวสีฟ้าเนี่ยหาได้จากกิจกรรมตรงนี้นี่มีรับฟรีด้วย ใบหนึ่งแล้วก็เราสามารถใช้นะครับเพชรทองนะครับมาซื้อได้นะครับที่เป็นทองนะครับ นี่ครับก็ซื้อได้ในราคาเนี่ยตามนี้เลย อยากจะได้กี่ใบก็ซื้อเอา 3,000 ได้3ใบ 6,000 ได้5ใบ 10,000 ได้10ใบแล้วก็มีจำนวนในการซื้อนะครับหรือคุณจะใช้นะครับเหรียญ point ซื้อก็ได้ทั้งล่าง12เนี่ยมีตั้งแต่98เหรียญยาวไปจนถึง 2,088 เหรียญก็คือ100ใบนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะนะในนี้มันก็จะมีอุปกรณ์อัพขั้นมีทองมีเพชรให้ด้วยครบเลยแล้วก็1688นะครับก็จะได้เป็น ไฟล์โปรไฟล์รูปภาพไปซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อตรงนี้นะครับนี่ผมจะโปรไฟล์ด้วย นี่ได้รูปภาพมาครับไมโตะไก่ประตูมรณะนะฮะตรงนี้แถวที่2นี่นะครับก็ให้คุณมารับฟรีก่อนนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นอัพดาวนะซึ่งตัวละครผมมีอัพดาว24ดาวไปแล้วนะครับก็มารับฟรีๆได้เลยตรงนี้ อันนี้ของฟรี ผมรับได้หมดเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยฟรีนะฮะ ส่วนถ้าอยากจะได้ตั๋วนะครับเอาไปสุ่มกาชาต่อก็มาซื้อตั้งล่างต่อได้นะครับเอา point มาซื้อ1288นะครับตั้งแต่1288เนี่ยจะได้100ใบไล่ไปเรื่อยครับไล่ไปเรื่อย นอกเหนือจากตั๋วมันก็จะมีไอเทมอื่นๆด้วยนะก็ต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้เนาะ โอเคเนี่ย อ่ะนี่ก็ไปนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ซึ่งในการสุ่มเนี่ยมันจะมีการจัดอันดับด้วยนะครับ อันดับที่1นะครับ ก็ 1,000 แต้มนะครับ ก็ได้ตัวละครเกษตร 240 อันดับ 2 800 แต้ม ได้ตัวละครเกษตร 150 อันดับ 3 100 600 คะแนนเนาะ ได้ตัวละครเกษตร 40 อันดับ 4-6 จะได้เป็นตัวละครนะครับ 500 แต้ม ส่วน 7 อันดับ 7 เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะได้แค่เศษตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ตัวละครไมโตะไกที่เป็น UR เนี่ยจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยขึ้นอยู่กับการอัพดาวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาใช้เพชรประมูลกันได้นะครับ ตรงนี้โหดูอันดับหนึ่งดีปาไปตั้งหมื่นคะแนนอ่ะโหสุ่มไปกี่เพชรวะน่ะ โคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราเอาแค่ อันดับสัก ที่ 3 ก็น่าจะพอแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับ 10 ครั้งจัดไปเลยตรงนี้ มันสามารถออกก่อนการันตีได้นะครับ ต่อไปครั้งที่ 2 ก็สุ่ม 10 ครั้งจะได้ 100 คะแนนเอาง่ายๆเลยนะครับ นี่ครั้งที่ 2 ต่อไปครั้งที่ 3 ครับ นี่ ครั้งที่ 3 ต่อไปเป็นครั้งที่ 4 ครับเนี่ย3 ครั้งก็ได้ 300 แต้มแล้ว ครั้งที่ 4 อาจจะออกก่อนการันตีก็ได้นะครับ นะออกก่อนการันตีโอ้โหได้แล้วครับไมโตะไกประตูมรณะนะฮะเป็นธาตุลมนะฮะธาตุลมเดี๋ยวเรามาดู status กันอีกทีหนึ่ง เนี่ยได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในการกดครั้งถัดไปเนี่ยคุณจะไม่ได้ตัวละครแล้วนะมันจะเป็นการสะสมคะแนนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาตัวละครมาให้ตอนกิจกรรมหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ติดสักอันดับ 3 ได้ไหม ผมขออันดับ 3 แล้วกัน ไม่ได้หวังเยอะเอาเฮ้ยได้ซ้ำได้ด้วยเหรอ เอ้าจริงดิ ปกติผมสุ่มมันไม่เคยได้ซ้ำเลยนะ โอ้โหมีออกซ้ำด้วยนะครับ คือผมคิดว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ย ครั้งที่ 5 เนี่ยมันการันตีนะครับ ส่วนครั้งที่ 4 น่าจะเป็นแบบว่าโบนัสให้มาเฉยๆอ้าวได้ 2 ตัวเลยเอ้าแจมเลยครับเอามาอัพดาวสิรออะไรอ่ะต่อเลยครับครั้งที่ 6โอเคต่อไปเป็นครั้งที่ 7 นะครับ ปึ้ง อยู่อันดับที่ 5 แล้วเนาะ ครั้งที่ 8 ครับ โอเคขึ้นมาที่ 5 แล้ว ครั้งที่ 8 กดอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นที่ 4 แล้ว โอเคผมขึ้นที่ 4 นะครับส่วนที่ 3 เนี่ยจะต้องได้ 2,200 คะแนนนะ ก็ต้องสูงไปอีกนะครับ หมดอ้าวได้ไมโตะไก่3 ตัว <laughs> อู้จัดต่อเลยครับรอหาเลย จัดไปครับเฮ้ยได้อีกแล้วครับโอ้โห4 ตัวแล้วครับเฮ้ย5 ตัว เอ้ย4 ตัว4 ตัวตกใจ กดไปทั้งหมด11 ครั้งนะครับได้มา4 ตัว โอ้ยบ้าไปแล้วต่อเลยครับรออะไรอ่ะ4 ตัวแล้วนะครับ กดต่อเลยเหมาหมดตู้ ไป 4ตัวแล้วโอ้ย จัดหนักเอ้ย5ตัวโอ้โห การันตีอีกแล้ว <laughs> นี่ไงเป็นรอบการันตีพอดีครับครั้งที่15นะฮะ ก็คือ 1,500 แหละนะครับ150 ครั้งนะครับจริงๆมันได้แค่3ตัวนะผมได้ไป5แล้วนะครับ ต่อมาครับครั้งที่16ต่อไปเอ้าตันแล้วนี่รับของก่อนนะครับโอ้ได้เศษไมโตไกอีกนะฮะโอ้โห4 14 34 37 77 117อุ้ยได้เยอะมาก167โอ้โห227ชิ้น คือได้เศษของไมโตไกเยอะมากนะครับ โอ้โห อาจจะผมจะสุ่มให้ขึ้นที่3ก่อนแล้วกันผมจะได้ที่3นี่ไงอีกทีนึง นั่นแหละครับไมโตไก6ตัว <laughs> ปกติจะได้แค่4ตัวเนาะแต่เราได้แค่เราต้อง6นะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดตรงนี้มา1 2 3มาครับกดต่อเลยครับเรียบร้อยอีกทีนึง อีกทีนึง โอ้โหเรียบร้อยครับผมขึ้นที่3แล้วนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะฮะโอ้กดไป นะครับ230 ครั้งจริงๆมันต้องได้แค่4ตัวแต่ผมได้มา6ตัวนะแล้วก็เศษอีก200กว่า200กว่าเศษอะเยอะมากอะ เนี่ยเศษอีกประมาณ231อันนะครับค่อนข้างคุ้มนะตรงนี้โอ้โห โคตรเจ๋งเลยครับมา เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ครับก็จะดูตรงนี้ก็มีตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามาก็จะดูเอานะฮะตรงนี้ อ่ะแต่ที่แรกเลยได้ ไอตัวนั้นมาแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ